คนราศีเมษเนี่ยนะคะ อะไรที่หวังที่คิดไว้เนี่ยมันจะได้ดั่งใจนะคะ
อืม
ที่เราตั้งเป้าที่เราอะไรไว้เนี่ยบางทีอ่ะมันได้มันไม่ได้ว่าได้นิดเดียวมันได้เกินความคาดหวังเราไปอีกนะคะ
อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโหราวิวัฒน์ค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโหราวิวัฒน์ สวัสดีค่ะ อาจารย์ศรีค่ะ
สวัสดีค่ะ อาจารย์พิมพ์ค่ะ วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดพังงานะคะหรือเขาหลักนะคะที่โรงแรม
อ๋อ โอเค
เจ ดับเบิลยู Marriott ค่ะ
สวยมากบรรยากาศสวยมากค่ะ
ค่ะ ใช่ใช่เป็นจังหวะที่ดีเลยนะคะอาจารย์ศรีที่ตอนนี้ในวิกฤตก็ยังเป็นโอกาสให้เราได้มาท่องเที่ยวทะเลทางใต้ที่สวยงามมากนะคะ
อือฮึ อือฮึ ใช่ค่ะ
แล้วจับต้องราคาได้ในโรงแรมระดับ ห้า ดาวแบบนี้นะคะ
โอเค
วันนี้เราก็พามาถ่ายทำนอกสถานที่เพื่อแบบ
ใช่ เปลี่ยนบรรยากาศ
ให้เห็นบรรยากาศสวยงามทะเลทางใต้เป็นยังไงนะคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่โอเค
ค่ะ
อ่าวันนี้ของเราสองคนนะคะ มาจะมาทำ
สิบสองราศี
จะมาทำนายนะคะสิบสองราศีเนาะก็คือประจำเดือนเมษานะคะ ก็คือรับหน้าร้อน
ใช่
ทีนี้เมษาเนี่ยมันมีดาวดวงหนึ่งอย่างที่อาจารย์ศรีเคยบอกไว้นะคะ
อากาศร้อนๆ
ในเดือนที่แล้วว่าดาวพฤหัสนะคะ เกิดการยกย้ายนะคะ จะดีต่อราศีต่างๆ เป็นยังไงบ้างนะ เรามาเริ่มที่ราศีเมษนะคะ ชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ก็คือตั้งแต่วันที่นะคะ สิบสาม เมษาถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาหรือท่านที่ผูกดวงนะคะ วางลัคนาแล้วท่านเป็นชาวลัคนาราศีเมษนะคะ เพราะงั้นชาวราศีเมษนะ ในเดือนเมษาเป็นยังไงบ้างอาจารย์พิมพ์
ค่ะ เดือนเมษายนเนี้ยนะคะสำหรับคนราศีเมษเอาที่ว่าดาวพฤหัสย้ายมาก่อนดีกว่านะคะ
อืมโอเคข่าวดีเนาะ
ดาวพฤหัสย้ายเนี่ยใช่เป็นข่าวดีของคนราศีเมษมากนะคะ
อืม
เพราะว่าดาวพฤหัสอะมาจากในเรื่องของอะไรที่มันประสบความสำเร็จความสมหวังสมปรารถนาอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วไปอยู่ในเรือนโชคลาภเนี่ยเพราะฉะนั้นน่ะคนราศีเมษเนี่ยนะคะ
อืม
อะไรที่หวังที่คิดไว้เนี่ยมันจะได้ดั่งใจนะคะ
อืม
ที่เราตั้งเป้าที่เราอะไรไว้เนี่ยบางทีอ่ะมันได้มันไม่ได้ว่าได้นิดเดียวมันได้เกินความคาดหวังเราไปอีกนะคะ
อืม
เอาละค่ะ
ได้ได้ได้เยอะใช่ไหมอืม
ใช่ได้เยอะค่ะได้เยอะเกินความคาดหวังแต่ว่าในการได้เยอะของเราตรงเนี้ยมันอาจจะต้องมีการพลิกแพลงหรือมีการแบบเออมองมุมนู้นมุมนี้หน่อยตั้งเป้าตั้งอะไรหรือว่ามีการแบบวางแผนนิดนึงอะไรการเงินของของราศีเมษเนี่ยนะคะในช่วงเดือนเมษายนเนี่ยนะคะในต้นเดือนเนี่ยถ้ามองเนี่ยจริงๆอ่ะกระดุมพระไปอยู่ในภพวินาศได้ตำแหน่งมหาอุดนะคะมหาอุดเนี่ยคือมากมากจริงๆแต่เผอิญภพอ่ะมันมันได้ทั้งเสียและดีนะคะเพราะฉะนั้นอ่ะถ้าแต่ถ้าอาจารย์อาจารย์พิมพ์มองอาจารย์มองว่าเขาอาจจะได้เงินแบบว่าไม่เปิดเผยเงินลับๆพวกเงินใต้โต๊ะหรือเงินจากคอมมิชชั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าดาวดวงนี้เหมือนแบบเขาได้ไปคุยไปเจรจากันอะไรแบบลับๆแล้วก่อให้เกิดเป็นงานเงินขึ้นมานะคะเพราะเจ้าเรือนวินาศเนี่ยไปอยู่ในในภพราพะนะคะมันต้องตีเป็นบวกให้เขานะคะแล้วพอมากลางเดือนไปแล้วเนี่ยราศีเมษเนี่ยนะคะดาวการเงินมาทับตัวเองก็คือกระดุมพระมาทับตัวเองกระดุมพระแปลว่าการเงินมาทับตัวเองอาจจะเป็นปะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะต้องไม่ได้อะไรเลยนะคะมันก็โอเคมีเข้ามาแบบ
จ้ะค่ะ อือฮึ อืม อืม อืม
เรื่อยๆนะคะ มีเข้ามาติดขัดบ้างอะไรบ้าง แต่ก็ยังมีมีเงินเข้ามาค่ะ มีให้ได้หมุน มีให้ได้แบบได้บ้างอะไรบ้างอย่างนี้นะคะ ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีของคนราศีเมษเหมือนกัน
อาจจะเป็นลงทุนก็ได้นะเออ
ใช่ใช่นั่นแหละค่ะ ก็คือเขาอาจจะมีการลงทุนวางวางแผนอะไรลงทุนอะไรอย่างนี้ แต่ว่าอาจารย์พิมพ์มองว่า
ลงมาแล้วครึ่งเดือนก็ได้ <laughs>
ใช่ นั่นแหละค่ะ ก็คือยังไงก็ได้เขาอาจจะแบบไปเจรจาหรือบางทีอาจจะมีประมูลงานกัน
เออเพราะเงินเริ่มทับตัวเองอืม
แล้วมีแบบไปจ่ายค่าใช้จ่ายอะไรนิดนึง
ใช่
แล้วก็จะได้มาอะไรอย่างเงี้ยที่มันไม่ได้เปิดเผยมากในต้นเดือนแรก
อยู่ในแนวของต่างประเทศได้ไหมอาจารย์พิมพ์
วินาศเนี่ยก็แปลว่าต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนก็ได้วินาศเนี่ยแปลว่าลับๆไม่เปิดเผย
เออ เออนะคะ
แล้วเป็นดาวพฤหัสด้วยแต่เผอิญอยู่ในเรือนราหูอ่ะมันก็จะนิดนึงตรงที่ว่า
ใช่ค่ะ อือฮึ
ต้องมีการพลิกแพลงวางแผนการให้ดีหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เกี่ยวกับการเงินของคนราศีเมษนะคะ
โอเค เพราะงั้นถ้าอาจารย์ศรีมองเนาะ อย่างที่อาจารย์พิมพ์พูดนะคะ ก็คือ อ่า การเงินเนี่ยถือว่าโดดเด่นพอสมควรนะ ถ้าเกิดว่าคุณลงทุนหรือคุณไปทำอะไรที่มันลับๆหรือสัมพันธ์ต่างประเทศนะคะ
ใช่
เพราะว่าการเงินล่ะได้ตำแหน่งที่ดีมากนะคะ แล้วพอปลายเดือนเนี่ย ก็คือเงินที่ลงทุนหรือทำอะไรหรือติดต่อมาทั้งหมดมันจะเข้าหาตัวเองนะคะ เพราะงั้น
ตั้งแต่กลางเดือนไปเลยอาจารย์ศรีอืม
ถือ ใช่ตั้งแต่กลางเดือน พอปลายเดือนเงินเข้ามาแน่นอนนะคะ เพราะงั้นก็ถือว่าถือว่าเป็นช่วงที่ดี
ต้นเดือน ต้นเดือน
ใช่ใช่
ต้นเดือนนิดนึง แล้วก็พอกลางเดือนไปถึงปลายก็จะดีขึ้นนะคะ
โอเค ใช่ นะคะ อันนี้คือเรื่องการเงินนะคะ ถ้าถ้าเป็นโชคลาภล่ะอาจารย์พิมพ์ อันเดียวกันเลยไหม
อาอาจารย์พิมพ์ถือว่าเป็นเรื่องเดียวกัน เพราะว่าโชคลาภก็คือดาวพฤหัสมาอยู่ในภพลาภะลาภะแปลว่าโชคลาภเพราะฉะนั้นอ่ะ
อ่าโอเค อือฮึ เออ อืม
บางทีอ่ะอาจจะถูกหวยก็ได้นะเพราะว่าลาภะแปลว่าโชคลาภบางคนอ่ะก็อาจจะเล่นหุ้นกับต่างประเทศหรืออะไรอย่างเงี้ยเออก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะอะไรเงี้ย
อ่า โอเค แล้วแล้วใครมาให้โชคลาภเราอ่ะ
ผู้หลักผู้ใหญ่เออตี
เออเพราะงั้น เพราะงั้นถ้า
พฤหัสเนี่ยแปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่นะคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
อืม
อืม โอเค เพราะงั้น
ก็มีเกณฑ์ว่าจะมีโชคมีลาภ
ใช
แล้วก็ได้เงินอะไรอย่างเงี้ย
่
เงินสีเทาๆ
ใช่
เงินแบบไม่ไม่สามารถที่จะมาเปิดเผยอะไรกันได้มากอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อาจจะได้ครึ่งหนึ่งด้วยป่ะ <laughs> ถ้าใครไปเสี่ยงไปอะไรเงี้ย
<laughs> อะไร เออใช่ อีกมุมหนึ่งนะคะพฤหัสตรงเนี้ยมันเป็นคู่ผลประโยชน์แบ่งปันถึงบอกว่าอาจจะเป็นค่าคอมมิชชั่นหรืออะไรที่คุณที่คุณทำลงไปแล้วมีแบ่งปันผลประโยชน์กันประมาณนั้น
<laughs> อืม อือฮึ เออ ที่สำคัญอาจารย์ศรีก็มองเนาะ อย่างที่อาจารย์พิมพ์บอก เฮ้ย มันเป็นเงินก้อนใหญ่นะ ทั้งดาวพฤหัสดาวราหูนะ
อืมอืมอืมใช่
เพราะงั้นโชคลาภที่คุณได้นะ เอาง่ายๆเลยอาจารย์ศรีมองอ่ะ ก่อนหน้านี้มันเป็นแบบดาวเล็กๆอ่ะ เพราะงั้นอาจารย์มองว่าเป็น เป็นอะไรเงินเล็กๆ แต่ทีนี้พอโชคลาภที่มาให้เนี่ย มันเป็นดาวใหญ่ เพราะงั้นคุณมีโอกาสได้โชคลาภใหญ่ๆเลยนะคะ เพราะงั้นก็เนาะลองดูนะคะ ชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านนะคะ
สำหรับคนราศีเมษเนี่ยนะคะกัมมะก็คือการงานเป็นดาวเสาร์เป็นเกษตราธิบดีคือความมั่นคง
อือฮึ อืม
แต่ความเป็นเกษตรของดาวเสาร์อ่ะมันช้า
อือฮึ
มันช้ากว่าที่มันจะนี่ได้ผลอะไรนะคะแต่ว่าถ้าเกิดในช่วงในช่วงเดือนเมษาเนี่ยดาวราศีเมษอ่ะในนวางเนี่ยมันจะไปอยู่ที่กระดุมพระและก็คือราศีพฤษภไปเจอกับราหู
อืม
ซึ่งอาจารย์พิมพ์มองว่า
อือฮึ
งานของคนราศีเมษเนี่ยคุณอาจจะต้องมีการพลิกแพลง
อือฮึ
มีการวางแผนที่ดี
อือฮึ
คือจะไปแบบตรงๆอ่ะไม่ได้ละ คุณจะต้องมีการซิกแซกอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ถึงขั้นเล่ห์เหลี่ยมแต่แบบไอ้ที่คุณคิดว่าจะต้องขึ้นบันไดไปทีละ
อ๋อ เล่ห์เหลี่ยมอ่า อืม
step step เงี้ยมันไม่ได้ละคุณต้องแบบเออทำยังไง
อือฮึ อืม อ้อม
เออไอ้นู้นไปอย่างนี้ได้ไหมหรือไปอย่างนี้ได้ไหม
จุดมุ่งหมายมีแล้วแต่ว่าเราจะไปหนทางไหนเออ
เออบางทีถ้าไปตรงไม่ได้เราอาจจะวิ่งอ้อมไปหน่อยใช่อะไรเงี้ยค่ะ
อ่า โอเค
แล้วต้องมีการวางแผนให้ดีให้รัดกุมนะคะแล้วก็อาจจะมีซิกแซกบ้างไปตรงๆมันคงไม่ได้สำเร็จง่ายๆนะคะด้วยความที่เป็นดาวเสาร์
อือฮึ อืม อืม อือฮึ
มันมันกว่าจะได้มันก็ช้าอยู่แล้วแล้วเสาร์กับราหูเนี่ยมันจะต้องมีอะไรที่มันพลิกแพลงนะคะ
อืม อืม
ไปตรงนั้นมันถึงจะสำเร็จนะคะตรงนั้นของคนราศีเมษแต่ก็อดทนหน่อยความสำเร็จมีเห็นมีให้เห็นนะคะมันไม่ได้แบบไม่สำเร็จ
อืมโอเค ถือว่างานค่อนข้างค่อนข้างอาจารย์พิมพ์ก็มองว่าโอเคเนาะแต่ว่าคุณต้องมีวิธีการอย่างที่อาจารย์พิมพ์บอกนะคะคุณต้องมีวิธีการคุณต้องมีเอ่อเขาเรียกว่าทำงานล่วงเวลาหรือเขาเรียกว่าทำการบ้านมาก่อนก่อนที่จะทำอะไรแล้วก็ต้องมีความอดทนรอคอยได้เพราะว่าดาวเสาร์ดาวงานของคุณเป็นดาวที่เชื่องช้านะคะเพราะงั้นถ้าคุณไม่มีความอดทนนะคะมันจะโอกาสประสบผลสำเร็จก็จะน้อยลงนะคะนี่คือความหมายของเรื่องงาน
อืม อืม ใช่ใช่ใช่ ใช่ ถูก อีก อีกอย่างหนึ่งนะคะ
ใช่ค่ะ
ของของช่วงเดือนเมษาเนี่ย
อือฮึ
อริก็คืออุปสรรคปัญหาหรือการเริ่มต้นบุกเบิกอะไรใหม่ๆมาทับลัคนาของคนราศีเมษเพราะฉะนั้นน่ะเมื่อดาวดวงนี้มาทับเราเนี่ยมันหมายถึงว่าคุณต้องระวังเรื่องเอกสารสัญญาด้วยระวังคำพูดด้วยดาวพุธอีกอันนึงมาจากสหัชชะแปลว่าเพื่อนเพื่อนฝูงสังคมเพราะฉะนั้นน่ะอาจจะมีการพูดจาและผิดใจกับเพื่อนฝูงอะไรอย่างนี้ก็ได้ด้วยนะคะแล้วก็อาจจะมีปัญหาเอกสารสัญญาคุณต้องรีเช็คให้ดีต้องตรวจสอบให้ดีนะคะตรงนี้เมื่อเราเตือนแล้วคุณต้องระวังนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยคุณสามารถแก้ไขได้คุณสามารถจัดการได้อืม
อืม อืม อือฮึ อืม อ่า อ่า อือหืออือหือ อืม สำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะคะอยากรู้ความรักกันถ้าเกิดเป็นคนโสดทำไงอ่ะมีไหม
ค่ะ ค่ะ คนโสดก็มีนะคะเพราะว่าดาวดาวปัตตานีคือหรือดาวปุตตะเนี่ยก็จะมาทับลักษณ์ด้วยตำแหน่งมหาอุดช่วงนี้จะเป็นจังหวะที่คนมาขายขนมจีบเยอะมีคนเข้ามามีคนอะไรเข้ามานี้สำหรับคนโสดนะคะอะไรเงี้ยเออแต่เข้ามาเนี่ยอาจจะสร้างความรำคาญให้เรานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าด้วยด้วยด้วยดาวสองดวงเนี้ยเจ้าเรือนมาเนี่ยมันเป็นคู่ศัตรูกันคนโสดนะคะก็ระวังในเรื่องการทะเลาะเบาะแว้ง
อ่าโอเค อือหือ อืม อื ม อือหือ อือหือ อืมโอเค อือหือ
หรือการเข้าใจผิดกันว่าว่าเพราะว่ามาตรงเนี้ยแล้ว
อืมโอเค
มันมันมาอยู่กับเราแล้วไม่ว่าเราจะทำอะไรจะอะไรคู่คอยดูคอยอะไรเงี้ยบางทีทำให้เราอึดอัดใจ
เออ บางที
ก็เลยมีปากมีเสียงกัน
บางทีอาจจะเรามีเสน่ห์ก็ได้ไหมแล้วแบบว่าเอ้ยเอ่อคู่คนอื่นเขาหรือหรือคือคู่เราหึงเราอะไรเงี้ย
ประมาณนั้น
<laughs> แต่ว่าเฮ้ยคุณก็ต้องทำใจนิดนึงนะคะคือถ้าเกิดว่าคุณมีเสน่ห์อะไรเงี้ยคุณคู่คุณอาจจะจุกจิกจู้จี้ตามหึงตามหวงนะคะแล้วที่สำคัญมันอาจจะมีมุมของอ่าความรักมีคนมาชอบก็ได้มีเราไป
อืม อืมอืม ใช่ใช่
อ่าเราอาจจะเสน่ห์ดีคนมาชอบมาอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นคู่คุณอาจจะหึงก็ได้ ถ้าถ้าจริงๆแล้วถ้าใครเป็นชาวลัคนาราศีเมษนะคะถ้าฟังอยู่อาจารย์ศรีก็แนะนำเนาะคุณในเมื่อเข้าใจสภาวะของคู่คุณตรงเนี้ยเพราะงั้นคุณก็ต้องโอเคแหละอะตอนนี้เขาใส่ใจมากโอเคยอมรับไปจุกจิกจุกจี้ก็พอแต่ถ้าเกิดว่าเป็นอะไรที่ช่วงนั้นเขาเขาเอ้ยมันมันไม่ใช่หรือใครเข้ามาหรืออะไรเงี้ยคุณก็ต้องสกรีนตัวเองเพราะงั้นถ้าเรารู้ดวงนะคะเราสามารถที่จะเลือกปฏิบัติได้อาจารย์ศรีก็มองอีกอันหนึ่งสิถ้าเกิดเป็นคนโสดอะถ้าเกิดมีคนโสดอ้าวคน
คนโสดก็คือดีไง
คนที่ แต่สมมุติถ้าคนที่เข้ามากลายเป็นคนมีคู่อ่ะเอออาจจะต้องระวังป่ะ
แต่จริงๆคือมันเป็นช่วงจังหวะที่คนเข้ามา
อืม
เราก็ดูให้ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือถ้าถามว่าว่าเออเดือนนี้จะมีใครเข้ามาไหมจะเงียบเหงาไหมไม่เงียบเหงาแค่นั้นเองแต่ว่าถ้าคุณจะคบใครคุณต้องสกรีนอื
อ่า เพราะงั้นก็ อ๋อโอเค คึกครื้น <laughs> คึกครื้นหลั่นล้า
มค่ะ ไม่ว่าคนโสดคนไม่โสดอะไรอย่างเงี้ยเออในเรื่องของความรักไปในทิศทางที่ดีอยู่
ใช่ แต่เราต้องเขาเรียกว่าหลั่นล้าเนาะดีด้าได้
ค่ะ
แต่ว่าคุณต้องมีอะไรสติเนาะเออ
ใช่ใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สกรีนสตินะ เพราะงั้นก็โอเคแหละ
ค่ะศีลห้าอย่าให้ขาด
ใช่ถ้าอาจารย์ศรีมองก็โอเคแหละหลั่นล้านะ
อืม
มีความสุข
อืมอืมอืมถ้าไม่ใช่เราก็ต้องชัดเจนสุขภาพอืม
มีความสบายใจ โอ้สุขภาพเนาะ
สุขภาพของคนราศีเมษเนาะ
อ่า เป็นไงบ้าง
สุขภาพของคนราศีเมษอาจารย์พิมพ์มองว่าเขาอาจจะเป็นช่วงที่แบบดูแลสุขภาพตัวเองเยอะเพราะว่าดาวดาวประจำตัวไปอยู่ในภพการเงินดาวมรณะไปอยู่ภพการเงินอะไรเงี้ยเขาอาจจะแบบเออมีรายจ่ายเกี่ยวกับการซื้ออาหารเสริมหรือหรือไปซื้อแพ็กเกจออกกำลังกายหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ
อืมอืม อืม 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 รักสวยรักงามรักสุขภาพใช่ไหมที่อาจารย์พิมพ์จะบอก <laughs> อ๋อ
ประมาณนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
รักสวยรักงามรักสุขภาพเลยดูดีเป็นพิเศษ
<laughs> อะไรประมาณนั้นแล้วก็อีกมุมนึงอะค่ะ
<laughs> เออ
ก็ก็ต้องระวังนิดนึงในเรื่องของสุขภาพของคนราศีเมษด้วยเพราะว่าดาวนี้เข้ามาระวังเกี่ยวกับพวกอุบัติเหตุเนาะ
อืมอืม อืม อ๋อ โอเคโอเค
อะไรเงี้ยการเดินทางซึ่งมันใกล้เมษาอะไรอย่างงี้ด้วยอะไรเงี้ย
อ่าโอเค
การเดินทางการอะไรอย่างเงี้ยระวังนิดนึงจะมีปัญหามีอะไรนิดนึงแต่ว่าโดยรวมแล้วอะก็ไม่ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเท่าไหร่เออไม่หนักไม่หนักอะไรเงี้ยอืม
อือฮึ อือฮึ ไม่หนักไม่หนักใช่ไหมอ่าเพราะงั้น เพราะงั้นชาวลัคนาราศีเมษนะคะ อาจถือว่าต้องดูแล อาจจะมี อ่า ส่วนในการดูแลสุขภาพบ้าง อาจจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆบ้างนะคะแต่ถือว่าไม่หนักอย่างที่อาจารย์พิมพ์บอกเนาะ
อืม อืม
เพราะงั้นก็ถือว่าดีนะ
ใช่เพราะ
ถือว่าโอเค
ดีถ้าดาวอาทิตย์มาทับเนี่ยอยู่ที่ไม่ติดถ้าอยู่ที่ติดก็คือจะมีการเจ็บไข้ได้ป่วยแต่ถ้าเกิดคุณเดินทางเหน็ดเหนื่อยแล้วคุณก็จะไม่เป็นอะไร
อ่า อ่าโอเค อ่า อาจารย์พิมพ์ก็เลยแนะนำว่านะคะ
นะคะ เดินทางท่องเที่ยว
ในช่วงในช่วงปลายเดือนเนาะ พยายามเดินทาง โอเค เรา แล้วทีนี้เราจะอวยพรชาวลัคนาราศีเมษ
ให้เขาเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยใช่ไหมแล้วก็เขาจะมีโชคมีลาภด้วยนี่
โอเค ใช่
เอออะไรที่เขาหวังไว้ก็ขอให้เขาสมปรารถนาให้ได้ดั่งที่ใจเขาปรารถนาอืม
อือฮึ อ่า ใช่ค่ะ นะคะ อ่า อาจารย์ศรีก็ขออวยพรนะคะ ขอให้ชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านนะคะ จงมีความรักที่สุขสมหวังนะคะ มีโชคลาภเฮงๆปังๆ ชิ้นใหญ่ๆ อย่างที่คุณมุ่งหวัง รวมทั้งถ้าเกิดว่าคุณทำงานทำการนะคะ คุณมีโอกาสที่จะมีงาน มีเงินนะคะ ที่เป็นเงินก้อนใหญ่เลยในช่วงเดือนเมษายนนี้เป็นต้นไปนะ อาจารย์ศรีจริงๆแล้วอยากจะบอกว่ายาวเลยนะคะ เพราะงั้นชาวลัคนาราศีเมษถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดีนะคะ โชคลาภของคุณโดดเด่นด้วยนะคะ เพราะงั้นก็ถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เป็นด้านดีเยอะมากถ้าตามที่อาจารย์ศรีมองเนาะ
อืมอืมอืม
เพราะงั้น
ก็ฝากกด
เออใช่
กดกระดิ่งกด subscribe อะไรนะคะกดติดตามให้เรา
อ่า กด กดติดตามนะคะ
อะค่ะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้เราคอยดูเราในคลิปต่อๆไปให้เรานะคะฝากติชมอะไรกันมาได้นะคะแล้วถ้าใครอยากรู้ว่าลัคนาตัวเองอะไรยังไงก็ติดตามมาที่ช่องโหราวิวัฒน์ให้ผูกลัคนาหาหาลัคนาให้ได้ฟรีค่ะ
ใช่ค่ะ อ่าโอเค ใช่ค่ะ โหราวิวัฒน์นะคะ ชมได้นะคะ แต่ว่าติเบาๆ สำหรับวันนี้เราสองคนนะคะ อาจารย์ศรี
อาจารย์พิมพ์
ก็ต้องขอลาไปก่อน ขอให้ทุกท่านโชคดี มีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ